โอ้โหขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแอดหมูนะคะ
โอ้โห
เสียงนุ่มมาก นุ่มเหมือนเขาตัวเองเลยฮะ
ไม่ โอ้โห
แอดหมูสุดยอดนะครับ
ไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลยยืนตรงนี้นะฮะโอ้โหถ้าร้องผิดเพี้ยนต้องขออภัยด้วยนะฮะ
โซนนี้มีแต่ของอร่อยนะฮะแล้วก็โซนนี้นะครับน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะฮะตอนนี้น้ำเส้นทางน้ำอาจจะเปลี่ยนนะครับเข้ามานะฮะโซน สำนักการระบายน้ำ นะฮะวันนี้นะครับก็ทุกท่านนะครับมาแสดงพลังนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับวันนี้เราจะอยู่ถึงตี 4ไหมครับ <laughs> หยอกหยอกครับหยอกหยอกนะฮะนะฮะก็นะฮะก็ ท่านพี่น้องประชาชนนะครับหรือว่าทีมงานนะครับก็เดินจับจ่ายใช้สอยนะฮะ ร้านอาหารอร่อยทั้ง50 เขตอยู่ที่หน้าท่านแล้วนะฮะ เราเตรียมสถานที่ไว้ให้นะครับแล้วก็ที่นั่งรอนะครับหรือไม่ท่านก็ อยากยืนกินอยากยืนกินนะฮะลูกชิ้นยืนกินก็มีนะฮะบางลำพูนะครับลูกชิ้นย่างนะฮะ นะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีหมดนะฮะตอนนี้นะครับแล้วก็ อาหารฟิวชั่นก็มีนะครับ จากบางพลัดนะครับ จากสาทรนะฮะจากบางขุนเทียนนะฮะจากพระโขนงนะฮะจากโอ้โหหลายๆที่จากหนองแขมจากตลิ่งชันนะฮะอ๋อนะครับจากดุสิตนะครับโอ้ดุสิตครับดุสิตครับนะฮะ
มาจากข้างในสวนสัตว์ดุสิตใช่ไหมคะ
เคดุสิตครับเคดุสิตนะครับ
อ๋อ <laughs> มีแต่ของอร่อยอร่อยมากเมื่อกี้ทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็อร่อยมาก
ใช่ครับ ใช่ครับกล้วยทอดครับกล้วยทอดนะฮะกล้วยทอดนี่กล้วยทอดอร่อย กรอบนอกนุ่มในนะครับไม่ใช่ทุเรียนนะฮะเป็นกล้วยทอดนะฮะ
Check check one two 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 ขออนุญาตแล้วกันนะคะ เห็นวงนี้เฮฮามากขอแจมสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะคะ Check check one two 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 check check one two ฮัลโหล เช็คได้ค่ะ ปิด3 ทุ่มใช่ไหมคะวันนี้
ตีสามตีสามครับ
อยากให้ปิดสตี ตี 3น่าจะดีกว่านะคะเพิ่งมายังไม่ทันเห็นอะไรเลย <laughs> อยู่แต่กับของกินนะคะ ละลานตามาก มาปุ๊บโชคดีเจอผู้ว่าชัชชาติเลยโอ้โห happy มากมางานนี้ คิดอยู่ ว่าต้องทนไว้ จะทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป คิดเอง ว่าต้องทนไว้ แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียิ่งหายไป จะโทษดินจะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วนี้ไป ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีขอให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้าย คนอย่างฉัน Hello, welcome. <laughs> Welcome to Bangkok, City of Paradise. We love you. <laughs> ทุกวัน จวบจนวันนี้ ชีวิตที่เราต้องมี สิ่งนี้ต้องทำตัวเช่นไร น้ำตา ที่รินไหล จากความรักที่มีทั้งใจ สุดท้ายเขานั้นหายไป จะโทษดิน จะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาว กับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่ เธอมาทำแล้วนี้ไป ฟ้าเธอไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใด